สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เมื่อมนุษย์สามารถอธิบายหลักการเกิดปรากฏการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับแสง มนุษย์จึงนำความรู้เกี่ยวกับหลักการของแสง มาสร้างอุปกรณ์ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆครับ เราจะเรียกอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับแสงและการมองเห็นว่า ทัศนอุปกรณ์ครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกนะครับ แว่นสายตา เป็นอุปกรณ์ที่ทำจากเลนส์โดยอาศัยหลักการหักเหของแสง ใช้สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสายตานะครับ สำหรับผู้ที่มีสายตาสั้น เกิดจากแสงที่ผ่านกระจกตานะครับ ไปตกโฟกัสก่อนถึงจอประสาทตาหรือเรตินา จึงต้องใช้เลนส์เว้าที่กระจายแสงนะครับ เพื่อขยายให้โฟกัสตกไกลออกไปจนถึงเรตินาครับ สำหรับผู้ที่มีสายตายาว เกิดจากแสงที่ผ่านกระจกตาไปยังโฟกัสไกลกว่าเรตินาครับ จึงต้องใช้เลนส์นูนที่ทำหน้าที่รวมแสง เพื่อลดระยะโฟกัสให้ตกพอดีกับเรตินาครับ ทัศนอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ก็คือกระจกครับ นักเรียนก็ทราบหน้าที่และหลักการทำงานของกระจกกันไปพอสมควรแล้วนะครับ ทั้งกระจกเงาราบและกระจกเงาโค้ง การใช้ประโยชน์ก็จะแตกต่างกัน เช่นกระจกเงาโค้งนูน ก็จะใช้กับบริเวณที่มีมุมแคบๆ แต่อยากได้ภาพที่กว้างออกไปนะครับ เราจึงมักเห็นกระจกเงาโค้งนูนนี้นะครับ ติดอยู่บริเวณแยกที่ถนนแคบๆ ก็เพื่อให้ผู้ใช้รถสามารถมองเห็นรถที่ออกมาจากแยกนั่นเองนะครับ ส่วนกระจกเงาโค้งเว้า จะใช้ในกรณีที่ต้องการภาพที่มีรายละเอียดครบ แต่วัตถุมีขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในห้องทันตกรรมของหมอฟันครับ เพราะระยะห่างจากฟันกับกระจกใกล้มาก จึงต้องรวมแสงเข้ามาเพื่อให้สังเกตเห็นฟันชัดเจนนั่นเองครับ กล้องจุลทรรศน์ เป็นอุปกรณ์ที่ส่วนใหญ่จะพบในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการสังเกตวัตถุที่มีขนาดเล็ก คำว่าจุลก็แปลว่าเล็กนั่นเองครับ โดยใช้หลักการเดียวกับแว่นขยาย คือใช้เลนส์นูน แต่จะมีกำลังขยายมากกว่าแว่นขยายครับ เพราะใช้เลนส์นูนจำนวนสองชุด นั่นก็คือเลนส์ใกล้ตาและเลนส์ใกล้วัตถุครับ กล้องโทรทัศน์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้หลักการเดียวกับกล้องจุลทรรศน์ครับ แต่วัตถุประสงค์การใช้งานแตกต่างกัน เพราะกล้องโทรทัศน์มีกำลังขยายที่ไกลมาก จึงจะใช้ในการสังเกตสิ่งที่อยู่ไกลมากๆ เช่นวัตถุนอกโลก ดวงจันทร์ หรือดาวเคราะห์ครับ กล้องโทรทัศน์ก็มีหลายชนิดนะครับ เช่นกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสง กล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสง และกล้องโทรทัศน์อวกาศครับ ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ล้วนมีประโยชน์ต่อมนุษย์ ถ้าเราใช้ในทางที่ถูก เพราะทุกอย่างที่เป็นเหตุและผล วิทยาศาสตร์มีคำตอบ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ